เรื่องราวของคุณลุงวัย 60 ซึ่งตาบอดสนิททั้งสองข้าง คอยขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกมากับภรรยามาขายน้ำอัดลม กับขนม บริเวณหน้าโรงเรียนเมืองพัทยา2เป็นประจำทุกวัน ย้ำว่าคุณลุงตาบอดทั้งสองข้าง ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกมากับภรรยา ภรรยาเป็นคนบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือรอดูจังหวะรถว่าง แล้วถนนที่ออกมาเนี่ย พัทยาสุขุมวิท ท่านผู้ชมนึกดูว่ารถหนาแน่นขนาดไหนยังไง
รถเยอะ
บ้านของคุณลุงที่อาศัยอยู่เนี่ยเป็นบ้านที่ขออาศัยนะฮะ เป็นบ้านพักของอาจารย์วิราวันซึ่งเป็นอดีตอาจารย์โรงเรียนเมืองพัทยา2คอยช่วยเหลือ ตอนนี้เนี่ยให้คุณลุงกับคุณป้าอาศัยอยู่ คุณลุงวิทูลโคสลักหรือลุงทูลวัย 64 อยู่กับคุณป้าสมบัติโคสลักอายุ 63 ไม่นานมานี้เคราะห์ซ้ำนะฮะ ลูกชายคนโตก็คือคุณสถิตโคสลักอายุ 38 เกิดอุบัติเหตุจนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อีกคนหนึ่ง
ก็มาอยู่ที่บ้านรวมกันเนี่ย3 คน
ก็แปลว่ามีคุณป้าคนเดียว
ที่สามารถจะคล่องแคล่วเคลื่อนไหวได้นะคะ
ลุงเนี่ยตาบอด
ค่ะ
ลูกชายเนี่ยช่วยตัวเองไม่ได้ คุณลุงทูลบอกก่อนหน้านี้มองเห็นทุกอย่างเหมือนคนทั่วไปเป็นภารโรงอยู่ที่โรงเรียนเมืองพัทยา2ตั้งแต่ปี 30 อาศัยอยู่กับภรรยาในบริเวณโรงเรียน ภรรยาก็ขายขนมน้ำอัดลมหรือทำขนมน้ำยาขนมจีนน้ำยามาขาย หลังจากคุณลุงภารโรงเกษียณเนี่ย อาจารย์วิลาวันก็ชวนมาเป็นรปภ.เฝ้าร้านอาหารซึ่งอาจารย์หุ้นกับสามีชาวเยอรมันเนี่ยนะฮะเปิดร้าน แล้วก็อาศัยที่ร้าน ได้เงินเดือน 6,000 ต่อมาธุรกิจร้านอาหารไม่ประสบความสำเร็จร้านปิดตัวแต่อาจารย์วิลาวันเห็นใจให้อาศัยอยู่ต่อนะฮะ ตัวอาจารย์จะเดินทางไปมาระหว่างเยอรมันกับไทย คุณลุงเนี่ยเมื่อเกษียณก็ช่วยภรรยาขายของขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปช่วยภรรยาขายขนมน้ำอัดลม จนกลางปี 53 เมื่อ2 ปีก่อน ลุงทูลเริ่มมีอาการเห็นภาพเลือนลางมองเห็นไม่ชัด ไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นต้อกระจกและมาในสภาพที่มันเรื้อรังนาน โอกาสหายแค่ 30% จากนั้นลุงทูลก็รับยามากินและรักษาแล้วก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างต่อไป จนอาการทรุดปลายปี 53 จนตาทั้งสองข้างบอดสนิท
ค่ะ
ช่วงแรกลุงกับป้าต่างทำอะไรกันไม่ถูกเพราะคุณป้าก็ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น ลุงก็ตาบอด
เบาไปอย่างนี้แหละ
แต่สุดท้าย ตัดสินใจอาสาขับรถไปส่งเหมือนเดิม
ไปเรื่อยไปเรื่อย
อาศัยความชำนาญทางที่ลุงจำได้นะฮะ บวกกับคุณป้าต้องเป็นคนบอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือชะลอความเร็วหรือคอยดูรถที่วิ่งไปวิ่งมาให้ เพราะถนนนั้นเป็นถนนที่รถใช้ความเร็ว เป็นถนนหลัก ไม่น่าเชื่อว่าใช้ชีวิตอย่างนี้มาปีครึ่งแล้วฮะ
อืม
อย่างที่บอกนะฮะ ไม่นานมานี้เนี่ยมันเกิดเคราะห์ร้ายขึ้นคือลูกชายคนโตของลุงทูลเนี่ย ประสบอุบัติเหตุรถยางแตกตกข้างทางที่อยุธยา เพื่อนที่นั่งมาด้วยเนี่ยร่างหลุดออกจากรถถูกรถลงไปทับ ลูกชายคุณลุงเนี่ยลงไปช่วยยกรถ ดึงร่างของเพื่อนออกมาได้แต่ตัวเองขาชา พอไปเอ็กซเรย์ หมอวินิจฉัยในที่สุดว่ากล้ามเนื้อปลายประสาทอักเสบ
ซึ่งเกิดจากการยกของหนักค่ะคือตั้งแต่ไขสันหลังเนี่ยมันมีปัญหายาวลงไปจนถึงกระทั่งเท้าเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วก็ย้ายมาอยู่กับคุณลุงคุณป้า
คือไปช่วยเพื่อนด้วยการยกรถเพื่อให้เพื่อนหลุดออกมา แต่ตัวเองกล้ามเนื้อปลายประสาทอักเสบเกิดจากการยกของหนักและไขสันหลังมีปัญหาลงมาที่เท้าไขสันหลังเนี่ย
ไขสันหลังมีปัญหา
ช่วยตัวเองไม่ได้
ก็เดินไม่ได้ค่ะ
ต้องกลับมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็คือคุณลุงทูลและคุณป้าสมบัติ คุณลุงบอกอย่างนี้ ไม่อยากเป็นภาระกับลูกๆนะลูกชายคนโตยังต้องมาเกิดอุบัติเหตุ ก็ทำให้ตนเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเลี้ยงครอบครัว คือตอนนี้ก็ต้องเลี้ยงครอบครัวเนี่ยนะ ลูกอีก2 คนคอยส่งเงินมาให้ใช้บ้าง แต่ก็แล้วแต่ว่าเดือนไหนได้เยอะได้น้อย ถามว่าแล้วทำไมถึงต้องออกขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งที่มองไม่เห็นเนี่ยน้องไบร์ท
คุณลุงบอกว่าก็ไม่รู้จะไปประกอบอาชีพอะไรถ้าไม่ทำแบบนี้จะเอาเงินที่ไหนมาประทังชีวิต
ลูกๆเนี่ยห้ามนะ
ห้ามเพราะว่ากลัวอุบัติเหตุกลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้น
พยายามจะห้าม ทั้งพ่อกับแม่เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่นี่ฮะ
ไม่อยากจะให้ลูกๆลำบากก็เลยเนี่ยช่วยตัวเองนะคะสองตายาย
ไปดูเหตุการณ์ดูไหมฮะว่าเวลาสาธิตเขาเรียกเวลาออกไปเนี่ยทำยังไงเชิญนะ
พอไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายซ้าย ตรงตรง ไปซ้ายอีกไปซ้ายอีกซ้ายอีกต้องดึงมือต้องดึงมือไปซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก ซ้ายอีกหน่อยซ้าย เบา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  ขวานิดนึงขวานิดนึง ขวานิดนึงขวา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 อีก ขวาขวาเอาลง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  เอาพอซ้ายซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้าย เอา ซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย อันนี้ปิดประตู ซ้ายซ้ายก็กลับไปซ้ายมาซ้ายมาซ้าย เบาเบาเบา ไปตรงไปตรงไป ตรงไป ตรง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  เบาๆไปอย่างนี้แหละ ไป ไปไปเรื่อยไปเรื่อย ไปเรื่อยไปเรื่อย ตรงไปเรื่อย ตรงไป ตรงไป ตรงไปเรื่อย อ้าวเบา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 ตัวหลังนิดนึง หลังมาหลัง ขับเบาๆ ไป หลังหลังหลัง
ถนนนู้นก็กว้างนี่หว่า
ไม่ได้ไม่ได้ ไปเลย ไป ตรงตรงตรงเลยเบาๆไปเบาๆช้าๆช้าๆตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไป ตรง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  ตรง ตรงไปเลยตรงไปเลย เบาเบาเบาลูกคันซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายไปนิดนึงนิดนึงมาถึง ฝาหมดฝาหมด ฝาหมดเดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าต้องขึ้นเดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าต้องลงนิดนึงมา ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ ขึ้นเลยไปนิดนึง พอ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 ฝาเลยหมดเลยฝาหมด ฝาหมดฝาหมด เปิดประตู ฝาหมดฝาหมดมาซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายตรงซ้ายตรง โอเค ตรงบ้านทะเล
ช่วงนี้เป็นช่วงสาธิตนะฮะท่านผู้ชมฮะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นักข่าวของเราไปตามบันทึกภาพช่วง บ่ายโมงครึ่ง ถึงบ่ายสอง ออกจากบ้านคุณป้าต้องคอยจับชายเสื้อด้านซ้ายมือไว้ตลอด และนะฮะ ไม่มีภาพเหรอ แล้วก็คอยสั่งว่ามีรถมาให้หยุดเลี้ยวซ้ายก็กระตุกเสื้อก่อนแล้วตะโกนบอกว่าเลี้ยวซ้ายจากนั้นก็ไปตามถนนอะไรน้องไบร์ทบอกเลย
ใช่จะไปตามถนนสุขุมวิทค่ะ ไปโรงเรียนเมืองพัทยา2นะคะ คือระหว่างทางก็อย่างที่คุณสรยุทธ์บอกไปต้องจับชายเสื้อเอาไว้ตลอดระยะเวลาเลย ตลอดทางเลย บ้านไปโรงเรียนเนี่ยทางมันสักประมาณ1กิโล ทีนี้จุดที่มันจะยากสักหน่อยเนี่ยค่ะ ก็คือใกล้แยกยูเทิร์นที่จะต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของถนน คุณป้าเนี่ยต้องคอยดูรถด้านหลังที่วิ่งตามมา แล้วก็ต้องบอกให้คุณลุงเนี่ยเร่งเครื่องตีขวาขึ้นไปตรงจุดกลับรถหน้าวัดช่องลม ตีวงเข้าไปจอดอยู่ตรงเกาะกลางถนนเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะ ระหว่างที่จะข้ามฟากเพราะว่ารถที่สวนมาเนี่ยใช้ความเร็วมาก คือผู้สื่อข่าวของเราที่เป็นผู้สื่อข่าวภูมิภาคเนี่ยบอกว่าเคยไปทำข่าวตรงจุดตรงนั้นมาเนี่ยขนาดคนตาดีมันยังเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะคะ ทีนี้พอคุณป้าไปรออยู่ตรงเกาะกลางถนนเนี่ยพอเห็นว่ารถวิ่งมาน้อยถึงจะบอกให้คุณลุงขับจากเลนขวาสุดไปเลนซ้ายสุดต้องไปแบบเร็วด้วย เพราะว่าเดี๋ยวรถมาไปเข้าทางลัดข้างทางเข้าสุขาวดีเพื่อที่จะไปโรงเรียน
ทำอย่างนี้ทุกวัน
เป็นแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ
นะฮะ
พอไปถึงโรงเรียนก็ไปตั้งของขายนะคะ แม่ค้าข้างๆ ก็จะมาช่วยคุณป้าตั้งร้าน ส่วนคุณลุงก็นั่งรอ
ตรงไปเลย
คือมันไม่ไกลหรอกฮะแต่ชั่วโมงหนึ่ง
กิโลเดียว ใช่ กว่าจะถึงอ่ะ
ทำอย่างนี้มาปีครึ่ง นะ ไปฟังเสียงคุณลุงก่อนไหมคุณลุงก่อนฮะชนะ
ทำไงได้ ต้องดิ้นรน เพื่อชีวิต ถ้า เราไม่ทำแบบนี้เราก็ไม่มี เงินซื้อ อยู่ซื้อกิน ยังชีพ ก็ต้องดิ้นรนต่อไป ผมก็อยากจะให้ สู้ สู้ และสู้ เพื่อชีวิตของเราต่อไป อย่าไปท้อ อย่าถอย ท้อแล้วอย่าถอย ขอให้สู้ ในเมื่อ ทำงานด้วยความสุจริตใจ ทุกอย่างแล้วจะดีขึ้นเอง ครับ
นี่ฮะ ขณะที่คุณป้าฟังเสียงดูฮะ
เรามีลูก ยังมองเห็นหลายคนเงี้ย ถือว่าคนมองไม่เห็นไปคนนึงก็ยังมีหลายคนที่มองเห็น ถ้าคิดว่าไง
ท้อไหมท้อไหม
เขาไม่เคยท้อนะแต่ก็ทำทุกวันเนี่ยอยากไปอยากขาย คนอื่นก็ว่าแก่แล้วคนนี้มาทำใช่ไหม ถ้าเราอยู่เฉยๆเราก็จะมองเฉยๆไม่คิดอะไรเงี้ยถ้าเราไปแล้วเราก็คิดเพลินไป ใครก็กับเด็กกันนะ ก็สบายใจไปอย่าง
อ่าฮะทุกวันนี้ที่ลุงคุณป้าเนี่ยออกไปขายของเนี่ย เพื่ออะไรครับ
ก็เพื่อชีวิตเราเองไงเราก็ต้องใช้จ่ายทุกวัน แล้วเราจะไปพี่น้องเราก็มีภาระกันแล้วลูกเต้าก็มีภาระอะไรเงี้ย
ลูกๆเป็นห่วงไหมครับที่คุณลุงต้องขี่มอไซค์คุณป้าต้องซ้อนออกไปอย่างเงี้ย
เป็นห่วงก็ เขาก็บอกว่าถ้ามันไม่ไหวก็พักมั่งน้องสาวก็บอกโทรมาอยู่กรุงเทพอ่ะลูกเขาก็ทำงานถ้าไหวก็พักมั่งมาก็บอกว่า ไอ้วันเงินปิดมันมีเสาร์อาทิตย์ก็มีเงี้ยก็พัก ก็ไม่พยายามไม่เจอปัญหาอะไรเงี้ย ไม่ไหวก็จอดข้างทางบอกลุงจอดอะไรเงี้ย
บอกใช่ไหมว่าเลี้ยวซ้าย แหมขับเร็วซะด้วย
ช่วงสักประมาณ บ่ายโมงครึ่ง
อ๋อกลางคืนก็ต้องจับอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมป้า
ถึงบ่ายสองทุกวันเนี่ยออกจากบ้านกันไปนะคะ
อ๋อ
คือวันไหนรถเยอะต้องไปจอดรอนาน
จับต้องคอยบอก
ใช่
เนี่ยฮะท่านผู้ชมดูว่า นี่ชีวิตจริงนะและทำมาแล้วปีครึ่ง
ทำอย่างนี้มากี่ปีเนี่ยป้า
ดีแล้วฮะ
53เลยนะ อ๋อ
อีกมุมหนึ่งคนหนึ่งก็เป็นตาให้ ส่วนฝ่ายที่ต้องอาศัยตาของภรรยาคือคุณลุงก็เป็นมือเป็นเท้าให้
ตอนนี้กำลังจะไปจ่ายค่าไฟที่เซเว่น
นี่ออกถนนใหญ่นะฮะ สุขุมวิทนะครับท่านผู้ชมฮะ
โอ้แล้วดูรถข้างนอกสิคะ
อ๋อนี่ออกถนนใหญ่อะ ออกถนนใหญ่
รู้สึกในสคริปต์เดิมแกจะแวะไปจ่ายตังค์ไหมไม่รู้ในปั๊ม
นี่แหละฮะ โอ้โห ใจสู้จริงๆ
ค่ะ
คือพยายามให้คุณป้าไปขับมอเตอร์ไซค์ไหมพยายามไปสอนเนี่ยเอาจริงเอาจัง
อืมใช่ค่ะอย่างน้อยคุณลุงก็นั่งแล้วคุณป้าก็
นะ แต่ก็อายุ60 กว่าแล้วอ่ะ
อืม
นี่ฮะ คือไอ้ตรงนี้ยังพอไหวแต่ตรงตัดออกขวาไปฝั่งตรงกันข้ามเนี่ย
ตรงที่ใกล้ๆยูเทิร์นนี่ต้องข้ามไปอีกฟากนึงด้วยนะคะ
นั่นแหละ
โหแล้วถนนกี่เลนเนี่ย
นี่ฮะ
อุ้ยนี่ไงตัด
รอจังหวะแล้วก็ต้องตัดออกมานะ คือนักข่าวบอกบางวันรอแง่เป็นชั่วโมงเลยอ่ะ
เขาก็ต้องเอาให้ชัวร์นะคะ
ดีตาดีไปก่อนนะ โอ้โห
อืม
คือคุณป้าเนี่ยของบนรถเนี่ยมันเป็นพวกขนมน้ำเนิ้มอะไรต่างๆไปขายหน้าโรงเรียนหลังเลิกเรียนแล้วฮะ นี่ฮะ
นี่ไงแล้วจากขวาต้องตีมาซ้ายเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห นี่เข้าซอยได้
แล้วก็เข้าไปซอยทางลัด
ไปถึงหน้าโรงเรียน เอาละฮะท่านผู้ชมฮะ ดูภาพอย่างนี้แล้วเนี่ยสู้ชีวิตจริงๆ ถึงแม้จะมีเรื่องร้ายๆแต่เราถือว่านี่เป็นข่าวให้ความรู้สึกดีๆเหมือนกันอีกแบบหนึ่งนะ